ฝัน เด็กถือดาบ รอข่าวคราวอะไรอยู่หรือเปล่าคะ หรือเตรียมลงมือทำอะไร 9 ดาบ 6 ดาบและ 6 เหรียญค่ะ ความโชคดีที่คุณกำลังจะได้รับก็คือ คุณจะได้ออกจากปัญหาออกจากความท้าทายเรื่องเงินนะคะ ใครที่กังวลเรื่องเงิน ใครที่เครียดเรื่องเงิน ใครที่กำลังมีไอเดียแล้วไม่ลงมือทำอะค่ะ ให้คุณลงมือทำ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำเนี่ย มันจะผลิดอกออกผล มันจะสร้างเม็ดเงิน สร้างเงินสร้างรายได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำนะคะ หนุนหลังให้โอกาสแล้วก็ support แล้วคุณจะมีถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะมีลูกค้าสนับสนุนอุดหนุนคุณมากมายเลยค่ะ คุณจะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำชีวิตคุณจะสุขสบาย ชีวิตคุณในเรื่องการเงินคุณจะดีขึ้นมากๆ จะโชคดีในเรื่องการเงินเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มี back ที่ดีนะคะ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาด้วยเนี่ย ถ้าใครไปทำธุรกรรมทางการเงิน คุณก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ คุณจะสำเร็จนะในเรื่องการเงิน คุณจะได้เดินทาง คุณจะได้ไปในที่ที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะสถานที่ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ จงลงมือทำ